ชีวิตพี่อะ
ก็มึงก็หาเงินกูตลอดอุ้ยขอโทษนะคะ
ชีวิตพี่อะน้องอ้ำขาชีวิตพี่อะเกิดมาไม่มีใครเคยให้อะไรเลยนะเอก็จะให้เอง ขอเสียงตบมือหน่อย
ไม่ได้มาแล้วให้
รักไหมรักไหม
รักพี่เอที่สุดในโลกเลย
รักไหม รักไหม น้องอ้ำขาที่แม่ไปคาเทียมาเนี่ยแม่ซื้อให้ลูกนะให้ลูกอ้ำอย่างเนี้ย
อันนี้อะไรนี่ไม่ใช่อันนี้ไม่ต้องแกะใช่ไหม
ไอ้นี้ไม่ใช่ไอ้นี้ไม่ต้องแกะค่ะพี่อ้ำขาไม่รู้ว่าพี่อ้ำจะพอใจแล้วก็พอใจแล้วก็ชอบไหมอย่างเนี้ยค่ะก็แบบว่า
อันนี้ไม่มีอะไรใดๆ
ก็
อาจารย์
ทางบ้านไม่ต้องให้แล้วนะคะเพราะแม่เอซื้อให้นี่เกือบแบบว่าพูดตรงๆเลยก็หลักเกือบ2 ล้านนะคะ
อย่าไปบวกเพิ่มขนาดนั้นล้านนั้นล้านกว่าบาท
ไม่ ได้บอกเพิ่ม ล้านกว่าบาทแต่คือถ้าคน ชอบไหมน้องอ้ำขา
ชอบที่สุดเลยค่ะ
น้องอ้ำได้ที่กล่องสลักชื่อพี่อ้ำด้วยนะคะนี่พี่เอให้ทางร้านค่ะ
อันนี้เหรอคะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
กำไรน้องอ้ำ
อุ้ยตายแล้วเอาไปขายต่อไม่ได้แล้วเอาสลักชื่อทำไมอะคะ
น้องอ้ำขาพี่เอขอนะคะอย่าขายต่อเลยถ้าไม่ใช้แล้วก็ให้ญาติโกโหติกาพี่เอนะหลานเลน่าเลเนอร์อะไรให้ได้นะคะน้องอ้ำขา
ขอบคุณค่ะ
น้องอ้ำใส่พี่เอดูให้ชื่นใจหน่อยได้ไหมลูก
เดี๋ยวใส่อีกทีก็แล้วกันค่ะ
ได้เลยค่ะน้องอ้ำวันนี้ทางบ้านไม่ต้องให้อะไรแล้วใช่ไหมคะน้องอ้ำขา
พี่เอป่ามากเลยอ่ะพี่เอผู้ไปผู้ชายอย่างนี้ปะคะ
อุ้ยมีคนเปนี่ให้ไอ้เจคอปอ่ะ
ก็เป็นแบบนี้ค่ะใช่
เจคอปเป็นเจคอป
เป็นผู้ชายแบบนี้เหรอคะ
แบบ
ตัวนั้นน่ะ
พี่เอพยายามเรียกแขก
นี้ค่ะ
ไม่รู้แต่ไม่รู้
มาให้แบบว่ามา
คือจ่ายเงินก่อน
ไม่ใช่เวลาเรารักใครอ่ะเราก็ต้อง
จะบอกว่าไม่เคยมีเพื่อนนะเพื่อนผู้หญิงเนี่ยซื้อของแพงให้ขนาดนี้เลยพี่เป็นคนแรกนะพี่ดีใจไว้ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ น้องอ้ำแต่แบบเราอะอยู่กันมาจนเราสมควรให้แบบนี้กันได้แล้วเข้าใจว่า
อ้ำไม่เคยเอาของใครง่ายๆนะ อ้ำไม่ให้พี่ได้ไหมเพราะอ้ำเป็นผู้หญิงอะเป็นเด็กกว่า
ให้น้องอ้ำอย่างเงี้ยค่ะทั้งชีวิตพี่อะ
ก็มึงก็หาเงินกูตลอดอุ้ยขอโทษนะคะ
ชีวิตพี่อะน้องอ้ำขาชีวิตพี่อะเกิดมาไม่มีใครเคยให้อะไรเลยนะ
จริงเหรอแต่
นอกจากน้องอ้ำ จริงๆพี่ไม่เคยได้รับอะไรจากใครเลย
ใช่ไหมคะ จริงเหรอแต่พี่เกิดมาเป็นผู้ให้
จริง ใช่
ใครบอกผู้จัดการจะเอาเงินดาราไม่จริงนะคะนี่เขายอม
เอาด้วยเอาด้วยไอ้นี้ไม่ได้เป็นคนดีคือเอามาเยอะแล้วก็เลยต้องคือ refund พี่อ้ำเหรอพี่อ้ำกำลังพูดให้พี่เอเป็นคนดีแต่พี่เอกลัวทางบ้านจะด่าพี่เอเนี่ย
สอน แย่